มณฑาเรือนไทยค่ะ เรามาเดินเล่นนะคะ park สาธารณะ วันนี้วันเสาร์ก็คนก็พาหมามาเดินนะคะ ดูวิวตรงโน้นสิ สวยสวยมันเหมือนเอ่อ Japanese bonsai เนาะแต่เป็นเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะนี่ต้น Look at that beautiful.
Yeah, it's lovely here. I told you.
ต้นไม้นี่สวยมากเลยมันชอบ เอฟ ซี มนมนจะพาชมวิวสวยๆนะคะ สวยมากจริงๆ อยู่ใกล้ๆบ้านมนนั้นเนี่ย ท้องฟ้าก็เป็นใจนะคะวันนี้ ท้องฟ้าเป็นใจมาก ดูต้นไม้ใหญ่สิรอบๆมีแต่ต้นไม้สวยๆโฟกัสอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เอฟ ซี มาดูมาดูสวยมากเลย เรายืนอยู่บนเนินนะคะ ตรงนี้เนินนะคะ นี่ค่ะ เนินแล้วก็ได้ยินเสียงห่านไหมนี่วิวสุดหูสุดตาเลยวันนี้พระอาทิตย์แจ่มไม่มีเมฆเลยท้องฟ้าสวยงามจริงๆค่ะเราอยู่ตรงบันไดนะคะ ทางขึ้นค่ะ Your picture. I fever.
Shall I take one of you and her?
Oh yeah, please.
Yeah.
เออเราก็อยู่ใกล้ๆสระแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นหนองน้ำนะคะ เป็นหนองน้ำก็ได้เนาะวิวสวยมากเลย เอฟ ซี มันก็จะมีเอ่อห่านสวยงามมากเลยค่ะ เอฟ ซี วิวจากตรงนี้นะคะ เป็นเป็นหนองน้ำแล้วก็มีทางโน้นจะมีห่านมีเป็ด มีนกเป็ด เยอะเดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินต่อไปนะคะ อันนี้กว้างมากเลยค่ะ เอฟ ซี กว้างจริงๆ มีทั้งต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็ก มาเดินเล่นด้วยกันจ้าเห็นเงาไหม เห็นเงาต้นไม้ไหม เห็นเงาสะท้อนไหม สวยไหม มีต้นไม้แล้วก็นี่ตรงนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสเห็นเงาเลย น้ำก็ใสค่ะ ใสมากเลย ที่ผ่อนคลายได้ค่ะ ประเทศอังกฤษเขาจะยึดธรรมชาติ ธรรมชาติที่สุด ถ้าเราจะทำอะไรสร้างอะไรมันต้องขออนุญาตก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่ามีที่ดินแล้วก็สร้างได้นะคะที่นี่ โอ้วิวตรงนี้ก็สวยดีนะ วิวสวยมากเลย มีคนมาเดินนะคะ เดินทุกวันดูวิวสวยสวย เขามีเรือให้เช่าด้วยนะคะ มีเรือให้คนเช่า
All go.
ก็มาเจอหมาแล้วนะคะ มาดูธรรมชาตินะคะ อันนี้มีเป็ด มีเป็ดเยอะแยะเลย
I'm glad you like your breakfast. Say nice breakfast. I just want to have a quick look about
อันนี้ก็คือต้นโอ๊กนะคะ ต้นใหญ่มากนะคะ หลายร้อยปีแล้วมั้งเนี่ย ส่วนมากที่ที่เมืองหนาวที่อังกฤษจะปลูกต้นโอ๊กกันนะคะ ต้นโอ๊กเขาก็ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ ต้นโอ๊กนี่มัน มันเป็นต้นไม้ เอ่อเป็นไม้ที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็เบาด้วยนะคะ ที่ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์นี่เบามากเลย มันไม่ ไม่เหมือนไม้สักไม้อะไรบ้านเรามันหนัก แต่ต้นโอ๊กนี่มันเบานะคะ ที่นี่บางคนเขาก็ทำกับข้าวมาปิกนิกนะคะ มาฉลองวันเกิดอย่างนี้ ค่ะ อันนี้แบบเข้ามาฟรีค่ะ เข้าไม่มีนะคะ มาเดินได้ฟรีเป็นสาธารณประโยชน์ ก็มันก็ฝากเอ่อ กดไลค์กดแชร์ เอ่อ subscribe ค่ะ ให้มณฑาเรือนไทยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ